นี่ทุกคนเคยได้ยินเรื่องคำสาปตระกูลเคนเนดีกันไหมคะ ตระกูลประธานาธิบดีทำไมถึงต้องสาปล่ะ สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point View ค่ะ เวลาที่เราพูดถึงคำว่าเคนเนดีเนี่ยนะคะ ชื่อแรกที่เราจะนึกถึงในหัวก็คือประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมแล้วเราก็จะจำได้ว่าเอ๊ะมันมีเหตุลอบสังหารประธานาธิบดีคนนี้นะ เป็นเหตุการณ์ใหญ่เป็นอะไรเลยเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆแต่ทุกคนรู้ไหมว่าจอห์นเอฟเคนเนดีไม่ใช่คนเดียวของตระกูลเคนเนดีที่ตายไม่ดีค่ะ ตระกูลเคนเนดีเนี่ยมีคนที่ตายไม่ดีเต็มไปหมด และหลายๆคนบอกกันว่านี่คือผลของคำสาปที่ทำให้ตระกูลนี้ทั้งตระกูลต้องตายแบบโหดร้ายนะคะ ว่าแต่คำสาปที่ว่านี่มันคือคำสาปอะไรคำสาปนี้มีจริงไหมมีใครในตระกูลเคนเนดีบ้างที่โดนคำสาปนี้ไปวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดย Point View on Tour ทัวร์สนุกและได้สาระใครที่อยากไปเที่ยวณสถานที่จริงตามสไตล์ Point of View สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.pointofviewontour.com หรือที่ Line @pointofviewontour ค่ะ เวลาที่พูดถึงตระกูลเคนเนดีเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าคนที่โด่งดังที่สุดก็คือประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะตระกูลเคนเนดีถือว่าเป็นตระกูลสำคัญตระกูลหนึ่งเลยของสหรัฐอเมริกา เขาถือเป็นตระกูลที่มีความสำคัญมีบทบาทและอำนาจในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเองก็เป็นประธานาธิบดีคนสำคัญในช่วงวิกฤตคิวบา โรเบิร์ตเอฟเคนเนดีที่เป็นน้องชายเองก็เป็นทั้งอัยการสูงสุด แล้วก็เป็นทั้งนักการเมืองที่มีชื่อเสียงโดดเด่น ข้ามไปที่คนพ่อโจเซฟพีเคนเนดีซีเนียร์เนี่ยก็เคยเป็นทูตของสหรัฐอเมริกาประจำสหราชอาณาจักรแล้วก็เป็นคนผลักดันให้ลูกๆเข้าสู่วงการการเมือง เอ็ดเวิร์ดเคนเนดีที่เป็นน้องชายของสองคนนี้อีกทีนึงก็เป็นวุฒิสมาชิกที่รับใช้รัฐแมสซาชูเซตส์มาแบบยาวนาน พูดง่ายๆว่าตระกูลนี้มีทั้งอิทธิพลและมีทั้งอำนาจในการเมืองของสหรัฐอเมริกามาก ถึงขนาดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชวงศ์แห่งสหรัฐอเมริกาเลยค่ะทั้งๆที่อเมริกาไม่มีราชวงศ์นะเพราะว่าปกติมันก็ต้องขึ้นมาจากการเลือกตั้ง แต่คนนามสกุลนี้มีชื่ออยู่ในสื่อมีชื่ออยู่ในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อยู่เต็มไปหมดค่ะ ประเด็นก็คือสิ่งที่มีชื่อเสียงตีคู่มากับชื่อของเคนเนดีเลยเนี่ยก็คือโศกนาฏกรรมที่มักจะตามติดสมาชิกของตระกูลมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนแรกที่เราก็พูดถึงไปแล้วตอนต้นนะจอห์นเอฟเคนเนดีเองที่เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ถูกมือปืนลอบสังหารต่อหน้าสาธารณชนจำนวนมากตอนที่เดินทางไปหาเสียงที่รัฐเท็กซัสใช่ไหมซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีคนถกเถียงกันมีคนพูดถึงกันว่าเบื้องหลังมีอะไรอะไรยังไงอยู่เยอะมากๆนะคะเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปแล้วเต็มๆ1คลิปนะย้อนไปดูที่คลิปนั้นได้แต่ใดๆก็ตามจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบโศกนาฏกรรมเลยเพราะหนึ่งมันคือการฆาตกรรมประธานาธิบดีที่เป็นคนมีอำนาจสูงสุดในสหรัฐอเมริกา แล้วมันเป็นการฆ่าแบบอุกอาจมากๆต่อหน้าคนจำนวนมากต่อหน้าภาพที่แบบกำลัง glory กำลังโบกมือกำลังมีคนมาต้อนรับเฮเฮเฮก็ปิ้วหายไปเลย แล้วความสะเทือนใจยังไม่จบเพราะว่าตัวสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างแจ็คกาลินเคนเนดีเองก็ต้องแบบไปเก็บชิ้นส่วนของสามี เสื้อเปื้อนเลือดออกมาแถลงข่าวอะไรอีกคือเอาว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมมากๆจนกระทั่งทำให้นอกจากประเด็นทางการเมืองเนี่ยมันมีอีกเรื่องนึงค่ะที่คนมักจะหยิบยกขึ้นมาพูดคู่กับการตายของเคนเนดีเลยก็คือเรื่องราวของคำสาปนะคะเพราะพอเขาย้อนไปมองกันเนี่ยเขาก็จะเจอว่าเฮ้ยจอห์น เอฟ เคนเนดีไม่ใช่คนเดียวที่ตายแบบประหลาดๆแบบนี้มันยังมีคนในตระกูลเคนเนดีอีกจำนวนมากเลยที่เจอกับการตายที่ไม่ใช่การตายแบบธรรมชาติอะและที่ว่าเจอเนี่ยไม่ใช่เจอแค่หลังจากที่จอห์น เอฟ เคนเนดีถูกลอบสังหารนะคะแต่นับตั้งแต่ก่อนจอห์น เอฟ เคนเนดีจะขึ้นสู่ตำแหน่งละในตระกูลเคนเนดีเนี่ยก็มีคนตายแบบแปลกๆมาหลายต่อหลายรอบค่ะเริ่มจากเหตุการณ์แรกของตระกูลก่อนเลยค่ะก็คือเหตุการณ์รุ่นพ่อแม่ของจอห์น เอฟ เคนเนดีนะคะตัวพ่อแม่ของจอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยเขามีลูกทั้งหมด9คนด้วยกันค่ะก็ปกติไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ว่าตอนที่คลอดน้องสาวคนนึงออกมานะคะชื่อว่าโรสแมรี่เคนเนดีเนี่ยอยู่ดีๆแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยคลอดออกมาปึ้งปรากฏว่าน้องสาวคนนี้บกพร่องทางสติปัญญาทั้งๆที่ปกติแล้วอาการพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะมาทางพันธุกรรมใช่ไหมแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นอะไรดูไปบรรพบุรุษก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วอาการของน้องเนี่ยนะคะยิ่งโตก็ดูแบบยิ่งแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆดูเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงจนสุดท้ายพ่อแม่ตัดสินใจว่าไม่ได้ละทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ต้องพาไปรักษาก็เลยพาเข้าไปรักษาด้วยการผ่าตัดสมองนึกภาพว่าคนที่มีทั้งเงินมีทั้งอำนาจก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการพาลูกไปรักษาป่ะก็ควรจะแบบว่าได้หมอที่ดีที่สุดได้นู่นได้นี่ปรากฏว่าผ่าตัดรักษามาปึ้งแทนที่จะหายแทนที่จะดีขึ้นนะคะน้องสาวคนนี้ของ JFK เนี่ยอาการหนักกว่าเดิมไปอีกสติปัญญาคือถดถอยลงไปเหมือนกับเด็ก2ขวบแถมยังสูญเสียความสามารถในการเดินแล้วก็พูดด้วยนะคะแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้แค่ 2-3 ปีนะคะก็มีเรื่องเกิดขึ้นกับคนในตระกูลเคนเนดีอีกคนนึงค่ะก็คือโจเซฟพีเคนเนดีจูเนียร์นะคะคนนี้เป็นพี่ชายคนโตของพี่น้องเคนเนดีทั้ง9เลยซึ่งเป็นเหมือนความหวังของตระกูลเป็นพี่ชายคนโตความรู้ดีความสามารถดีหน้าที่การงานก็ดีขนาดพ่อที่เป็นคนแบบอยากจะดันลูกๆเข้าการเมืองอ่ะก็ตั้งความหวังไว้เลยว่านี่แหละอนาคตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแน่ๆคือต้องบอกว่า JFK เนี่ยไม่ใช่คนแรกที่พ่อเล็งนะคะว่าอยากให้เป็นตอนแรกเขาไม่ได้เล็งคนนี้เลยตอนแรกเขาเล็งพี่ชายไว้ค่ะแต่ปรากฏว่าในขณะที่โจเซฟเคนเนดีจูเนียร์คนนี้เขาไปเข้าร่วมกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเขานี่ก็คือไปปฏิบัติภารกิจขึ้นเครื่องบินทิ้งระเบิดอะไรอย่างนี้เลยคิดดูเป็นคนแบบอยู่ในหน่วยเครื่องบินรบอะเท่ขนาดไหนนะคะปรากฏว่าครั้งหนึ่งที่ออกไปแบบทิ้งระเบิดดันเกิดข้อผิดพลาดค่ะระเบิดเนี่ยมันดันระเบิดขึ้นมาก่อนเวลาที่มันควรจะเป็นคือแทนที่จะทิ้งระเบิดแล้วมันค่อยระเบิดมันระเบิดในเครื่องเลยก็เลยทำให้โจเซฟแล้วก็ผู้ช่วยนักบินเนี่ยนะคะเสียชีวิตคาที่ตรงนั้นเลยค่ะยังไม่พอผ่านไปแค่4ปีก็มีน้องสาวคนหนึ่งของ JFK นะคะชื่อว่าคิดเคนเนดีคนนี้ก็ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิตไปอีกโศกนาฏกรรมของตระกูลเคนเนดียังไม่จบค่ะเพราะว่าข้ามมาปี 1963 เนี่ยนะคะมีสมาชิกตระกูลเคนเนดีเสียชีวิตถึง2คนในปีเดียวค่ะคนแรกนี่ก็คือลูกของ JFK นี่แหละค่ะที่คลอดออกมาปึ้งก็เสียชีวิตในระยะเวลาแค่39 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะและในปีเดียวกันก็มาเกิดเหตุลอบสังหาร JFK เองอีกซึ่งอันนี้ไม่ต้องเล่าเหตุการณ์เยอะเพราะว่าเล่าไปแล้วก่อนหน้านั้นนะคะปรากฏว่าหลังจาก JFK ถูกลอบสังหารไประยะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวค่ะปี 1968 โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีหรือว่า RFK ที่เป็นน้องของ JFK เนี่ยนะก็ถูกลอบสังหารเหมือนกันนะคะซึ่งคนนี้ถ้าจำได้ที่วิวบอกคือเขาเป็นแบบอัยการสูงสุดเล่นการเมืองตามพี่ตามอะไรแล้วตอนนั้นเขากำลังหาเสียงอยู่เลยนะแบบทำท่าว่าจะได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีตามพี่ชายอ่ะก็มาโดนลอบสังหารไปก่อนนะคะหลังจากนั้นคนในตระกูลเคนเนดีก็ยังเจอความพินาศชิบหายหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นในปี 1984 เนี่ยก็มีลูกของโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีน้องชายของ JFK ที่โดนลอบสังหารไปเนี่ยนะลูกของเขาเนี่ยนะคะก็ใช้ยาเกินขนาดจนตายส่วนปี 1999 เนี่ย JFK Jr. ลูกของ JFK เองเนี่ยนะคะก็ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกไปอีกเนี่ยที่เล่าไปเนี่ยเป็นแค่เคสดังๆนะจริงๆแล้วมันยังมีอะไรเกิดขึ้นกับคนในตระกูลเคนเนดีอีกเต็มไปหมดนะแล้วมันไม่ได้จบแค่ในยุคแต่ก่อนโบราณโบราณนะคะมันยังมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยไล่ยาวมาจนถึงปัจจุบันอย่างเคสล่าสุดก็คือเมื่อปี 2020 หลานสาวของโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีเนี่ยก็พาลูกวัย 8 ขวบไปพายเรือแคนูกันธรรมดาปรากฏอยู่ๆก็ถูกคลื่นซัดหายจ้อยไปเลยกว่าจะพบศพก็คืออีกหลายวันผ่านไปแล้วนะคะเนี่ยพอนั่งนับนิ้วดูนะคะจะเห็นว่าคนในตระกูลเคนเนดีเนี่ยมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยจนมันทำให้เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะหรือมันจะไม่ใช่โศกนาฏกรรมธรรมดามันจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแต่มันเป็นไปได้ไหมนะว่าคนในตระกูลเคนเนดีเนี่ยเขาจะโดนคำสาปอะไรเข้าให้หรือว่าไปทำอะไรผิดบาปมาหรือเปล่าแน่นอนนะคะว่าพอมีคนสงสัยก็ต้องมีคนไปหาคำตอบค่ะก็มีคนเนี่ยเล่าลือกันออกมานะคะบอกว่าตระกูลเคนเนดีน่าจะโดนคำสาปจริงๆละเธอเพราะถ้าย้อนไปสมัยตระกูลเคนเนดีรุ่นแรกเลยเนี่ยนะเขามีชื่อว่าคุณแพทริกโจเซฟเคนเนดีคนนี้เขาเป็นชาวไอริชอเมริกันที่อพยพจากไอร์แลนด์มาอยู่ที่อเมริกานะทีนี้มาถึงเขาก็มาเริ่มทำธุรกิจสร้างฐานะให้ตัวเองนู่นนี่นั่นจนกระทั่งตระกูลเคนเนดีกลายเป็นตระกูลใหญ่มีรากฐานมีทรัพย์สินมีอำนาจแบบทุกวันนี้นี่แหละประเด็นก็คือการจะทำธุรกิจในสหรัฐอเมริกายุคแรกโดยเฉพาะธุรกิจของคนขาวเนี่ยมันไม่ได้ง่ายทุกคนมันไม่ได้แบบว่าจะมาถูกศีลธรรม 100% แล้วสามารถขึ้นมาขนาดนั้นได้นะคะยุคแรกๆมันก็ต้องมีอะไรเทาๆบ้างดังนั้นเขาก็ลือกันว่าการสร้างธุรกิจในยุคแรกๆของเคนเนดีเนี่ยน่าจะเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านอย่างหนักเลยแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชนพื้นเมือง Native American นะคะ Native American เนี่ยทั้งโดนไล่ที่ทั้งยึดทรัพยากรมาอะไรมาเขาว่ากันว่าตระกูลเคนเนดีเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรเหล่านี้นะคะที่ไปยึดมาจากพวก Native American เนี่ยค่อยๆสร้างฐานะสร้าง connection สร้างอะไรขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของตัวเองดังนั้นเขาก็เลยลือกันว่าผู้นำของชนพื้นเมืองสมัยนั้นนั่นแหละที่แบบพวกชนพื้นเมืองอเมริกันเขาเป็นเรื่องของจิตวิญญาณอยู่แล้วเป็นอะไรอยู่แล้วก็น่าจะเป็นคนที่สาปแช่งตระกูลเคนเนดีเอาไว้นะคะบอกว่าขอให้ตระกูลนี้ได้ตายก่อนอายุขัยขอให้มีชีวิตอยู่แบบไม่มีวันสงบสุขขอให้เจอกับความชิบหายชั่วลูกชั่วหลานขอให้แม้แต่ทรัพย์สินหรืออำนาจที่พวกแกมีที่พวกแกยึดไปจากฉันเนี่ยก็ขอให้ได้นั่งมองอยู่อย่างนั้นแหละไม่สามารถเอามาช่วยเหลืออะไรคนในตระกูลของตัวเองได้เลยนะคะฟังดูน่ากลัวไหมโอ้น่ากลัวเนาะทีนี้คำถามที่น่าสนใจที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะคะก็คือแล้วเรื่องคำสาปเนี่ยมันจริงหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ยมันมีอะไรเป็นหลักฐานไว้ไหมก็ต้องบอกว่าเรื่องคำสาปมันก็เป็นข่าวลือแหละทุกคนมันไม่ได้มีใครไปบันทึกเสียงหัวหน้า Native American นะคะบอกว่าไอ้ที่กล่าวคำสาปแบบไหนเอาไว้บ้างหรืออะไรยังไงคือถ้ามีสาปอาจจะสาปลับๆเบื้องหลังหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะเรารู้แค่ว่าอาจใช่ตระกูลเคนเนดีเข้ามาในอเมริกาแล้วก็มาทำธุรกิจจริงมีการค่อยๆสร้างอำนาจของตัวเองขึ้นมาจริงค่ะส่วนเรื่องคำสาปเนี่ยอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ยังไงแล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะพยายามอธิบายทำไมตระกูลเคนเนดีถึงประสบกับเหตุโศกนาฏกรรมต่างๆเยอะขนาดนี้มันก็มีคนพยายามอธิบายอยู่ค่ะบอกว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นไหมถ้าเราไปไล่สมาชิกตระกูลเคนเนดีแต่ละคนทั้งในแง่ของบทบาทหน้าที่เขาและในยุคที่เขาอยู่นะคะเริ่มจากตัว JFK กับ RFK เองเนี่ยสองคนนี้เป็นนักการเมืองที่มีอำนาจมากๆคนนึงก็เป็นประธานาธิบดีอีกคนนึงก็เป็นคนที่อยากจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีตามพี่ซึ่งก็อยู่ในยุคสมัยที่มีความขัดแย้งมากมายเต็มไปหมดมันก็ไม่แปลกอยู่แล้วคนเป็นระดับประธานาธิบดีหรือว่าที่ประธานาธิบดีเนี่ยมันมีคนลอบสังหารกันเป็นประจำค่ะอย่างสมัยก่อนหน้าก็มีอับราฮัมลินคอล์นก็ถูกลอบสังหารเหมือนกันหรือแม้แต่คุณโดนัลด์ทรัมป์ตอนที่เขาหาเสียงเขายังโดนลอบสังหารเลยถึงจะไม่สำเร็จก็ตามนะคะถึงขนาดที่เคยมีคนทำสถิติเลยนะบอกว่าหนึ่งในอาชีพที่มีโอกาสตายสูงที่สุดถ้านับจำนวนคนแบบนับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะดังนั้น2คนนี้อาจที่โดนลอบสังหารไปอาจจะไม่แปลกในยุคสมัยนั้นที่การป้องกันอะไรยังไม่ได้ดีเท่าปัจจุบันนี้ค่ะเราตัด2คนนี้ไปถัดไปที่โรสแมรี่เคนเนดีคนที่บกพร่องด้านสติปัญญานะคะเขาบอกว่าเคสนี้อาจใช่มันฟังดูเหนือจริงว่าเฮ้ยคนในครอบครัวไม่ได้มีประวัติอะไรมาก่อนเลยทำไมอยู่ดีๆถึงพาเรามาเป็นคนเดียวล่ะเขาก็บอกว่าก็ดูยุคสมัยที่คลอดด้วยสมัยนั้นการแพทย์มันยังไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นขนาดทุกวันนี้การแพทย์เป๊ะขึ้นเยอะแล้วยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เลยซึ่งเขาก็สันนิษฐานกันว่าเหตุการณ์เนี้ยที่เกิดออกมาเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าตอนที่คลอดโรสแมรี่เคนเนดีออกมาเนี่ยโรสแมรี่เคนเนดีน่าจะขาดอากาศหายใจเป็นระยะเวลาที่ยาวนานไปค่ะซึ่งเราก็รู้ว่าขนาดทุกวันนี้การแพทย์พัฒนาไปไกลและมันยังมีโอกาสที่รกจะพันคอเด็กหรือว่าคลอดท่าขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กอาจจะขาดอากาศได้เลยนะคะแล้วเรื่องการไปรักษาด้วยการผ่าตัดสมองเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละยิ่งเป็นในสมัยนั้นอีกก็ยิ่งความเสี่ยงสูงไปอีกดังนั้นก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วค่ะว่ามันก็เป็นไปได้ส่วนเคสลูกชายของจอห์น เอฟ เคนเนดีที่เสียชีวิตหลังจากคลอดได้ไม่นานนะคะอันนี้ก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นเพราะว่าตัวภรรยาของจอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยก็เคยมีประวัติแท้งมาก่อนอยู่แล้วดังนั้นอาจจะด้วยความเครียดด้วยสุขอนามัยที่ไม่ได้ดีสมัยนั้นหรือว่าร่างกายที่ไม่ได้แข็งแรงยิ่งท้องหลังๆก็ยิ่งมีโอกาสความเสี่ยงมากขึ้นอยู่แล้วนะคะก็อาจจะใช้คำอธิบายชุดนี้ได้แหละส่วนถัดไปอีกคนหนึ่งลูกชายของ RFK เนี่ยที่บอกว่า overdose จนตายไปนะคะคนนี้มันก็สามารถอธิบายเป็นเหตุและผลได้เพราะว่าเวลาที่เราเจอเคส overdose แบบใช้ยาเสพติดเยอะเกินเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องมีปมอะไรสักอย่างวัยเด็กใช่ไหมที่รู้สึกว่าแบบชีวิตพังแล้วต้องหันไปหายาเสพติดอะสำหรับคนนี้ปมใหญ่ของเขาเลยน่าจะเป็นเคสจากว่าเขาว่าเคยจมน้ำแบบเกือบตายตอนเด็กๆเสร็จแล้วพ่อเนี่ยก็ไปช่วยเขาขึ้นมาทำให้เขารอดชีวิตเขาก็คงแบบรักพ่อมากแล้วก็เทิดทูนพ่อมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นแค่แบบแป๊บเดียวน่าจะวันเดียวอะพ่อเขาดันไปโดนลอบสังหารแล้วก็ตายจากไปนะคะซึ่งตัวลูกเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด สดผ่านโทรทัศน์ค่ะคือมันถ่ายทอดสดคือถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้สะเทือนใจตัวเองเฉียดตายพ่อช่วยมาวันรุ่งขึ้นพ่อถูกลอบสังหารมันก็ไม่แปลกถ้าจะมีปมในใจจนถึงขั้นต้องไปบำบัดต้องไปอะไรแล้วมันก็มีโอกาสที่จะไม่สำเร็จแล้วก็ถึงขั้นที่จะต้องจากโลกนี้ไปนะคะนอกจากนี้โศกนาฏกรรมอีกหลายต่อหลายครั้งที่เราพูดถึงกันไปก็มักจะเป็นอุบัติเหตุเครื่องบินบ้างรถบ้างอะไรบ้างซึ่งในสมัยก่อนเทคโนโลยีมันก็ยังไม่ได้เท่าทุกวันนี้แล้วถ้าเรานับจริงๆถึงเราจะบอกว่าเฮ้ยคนในตระกูลเคนเนดีคนนี้เจออย่างนั้นคนนั้นเจออย่างนี้แต่ถ้าเรานับจำนวนคนเนี่ยนะคะเราจะรู้ว่าคนในตระกูลเคนเนดีเนี่ยมีเยอะมากนี่คือตระกูลใหญ่เอาแค่สมัยพ่อแม่ก็มีลูกไป9คนในลูก9คนเนี่ยรอดมากี่คนแต่ละคนมีลูกกี่คนอีกดังนั้นด้วยจำนวนสมาชิกครอบครัวที่เยอะมากๆจะเป็นอะไรไปสักจำนวนหนึ่งมันก็ไม่แปลกนะคะในเชิงสถิติเพราะว่าสุดท้ายคนเราทุกคนก็ต้องตายอยู่ดีแค่จะตายด้วยวิธีไหนแค่นั้นเองนะคะส่วนคนในตระกูลเคนเนดีเองเนี่ยก็มีบางคนที่เหมือนจะเชื่อเรื่องคำสาปแบบพูดเรื่องคำสาปขึ้นมาอย่างมีคนนึงชื่อว่าเท็ดเคนเนดีเป็นวุฒิสภาเหมือนกันเขาก็เคยเจอเหตุการณ์ว่าขับรถตกสะพานแล้วคนที่นั่งข้างๆแบบเสียชีวิตไปตัวเขาก็คือหนีความผิดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวคนนี้เขาก็เคยพูดไว้ประมาณว่าคำสาปตระกูลเคนเนดีมันมีอยู่จริงไหมนะเหมือนแบบทำไมฉันต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยซึ่งคนก็วิเคราะห์กันเหมือนกันว่าเอ๊ะที่พูดเนี่ยเชื่อหรือว่าที่พูดนี่เพราะว่าต้องการจะปัดความผิดให้พ้นตัวแล้วบอกว่ามันเป็นผลจากคำสาปเคนเนดีนะคะแล้วก็มีคนที่ไม่เชื่อเลยอย่างลูกของคนที่เมื่อกี้พูดเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าคำสาปเคนเนดีไม่มีจริงหรอกครอบครัวเราก็เป็นเหมือนครอบครัวชาวอเมริกันอื่นๆนั่นแหละค่ะแต่ใดๆก็ตามอันนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นวิจารณญาณของทุกคนแล้วแหละว่าเชื่อไหมว่าตระกูลเคนเนดีเป็นตระกูลต้องสาปนะคะเอาว่าสำหรับคลิปนี้วิวคิดว่าเราก็น่าจะพอรู้เกี่ยวกับคำสาปเคนเนดีกันพอสมควรแล้วแหละว่าแต่ทุกคนฟังแล้วเชื่อหรือไม่เชื่อลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะมีเรื่องนึงนะคะไม่เกี่ยวข้องกับคำสาปเคนเนดีแต่ว่าเป็นเรื่องที่วิวคิดว่าหลายคนยังไม่รู้นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะ Point View on Tour ของเราไม่ใช่แค่รายการ Point View on Tour ที่วิวไปถ่ายคลิปวิดีโอพาทุกคนเที่ยวแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ Point View on Tour กลายเป็นทัวร์สนุกและมีสาระที่จะพาทุกคนไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกันจริงๆณสถานที่จริงแล้วนะคะและเรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ในหลายรูปแบบรัสเซียหรือประเทศอื่นๆที่จะมาเป็น surprise trip สำหรับใครที่อยากเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระทั้งแบบที่มีวิวไปด้วยหรือมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆอธิบายด้วยเนี่ยนะคะก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.pointviewontour.com หรือที่ line @pointviewontour ค่ะและอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ